สุดฮาย้อนคลิปหนุ่มกรรชัยแซวที่มาของชื่อม้าอรนภากำลังเป็นประเด็นที่ถูกสังคมจับตามองอยู่ค่ะสำหรับม้าอรนภาหลังจากที่ทนายตั้มค่ะออกมาแฉว่ากระทำความรุนแรงตบหน้านักแสดงรุ่นน้องช่องน้อยสีสาเหตุไม่พอใจที่ชวนไปกินปูแล้วน้องดาราไม่ไปจึงตบหน้าฉาดใหญ่กลางห้างดังเกาหลีค่ะต่อมาทางด้านม้าอรนภานะคะก็ได้ออกมาชี้แจงว่าข่าวที่เผยแพร่ออกมาเนี่ยเกินความจริงอย่าใช้คำว่าตบและมีการปรับความเข้าใจกันแล้วจบแล้วมีอะไรคุยกันธรรมดาและจะกลับไทยมาชี้แจงในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะส่วนด้านดาราหนุ่มรุ่นน้องนะคะบอกว่าตัวเองนั้นรู้สึกกลัวมากค่ะซึ่งต่อมานะคะด้านทนายตั้มค่ะก็ได้ฟาดกลับปาหลักฐานเป็นคลิปแบบเต็มตาจะเห็นชัดๆนะคะว่าด้านม้าอรนภาเนี่ยตบดาราหนุ่มรุ่นน้องแบบหน้าหันเลยทีเดียวค่ะโดยทนายตั้มนะคะบอกว่าชัดๆเน้นๆจุดจบคนมือไวก็ไปสถานีตำรวจไปศาลบ่อยหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งเรียกว่าตอนนี้นะคะกลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์แบบสุดๆเลยทีเดียวค่ะด้านม้าอรนภาก็เรียกว่าโดนถล่มเละสุดๆเหมือนกันค่ะแต่ดูเหมือนว่าทางด้านคุณม้าอรนภาเนี่ยจะดูชิลกับประเด็นดราม่านี้มากค่ะแถมในโลกออนไลน์นะคะยังมีคนขุดพฤติกรรมนะคะของคุณม้าอรนภาเนี่ยออกมาแฉเต็มไปหมดเลยค่ะรวมถึงมีคนขุดคลิปคลิปหนึ่งค่ะที่มีพิธีกรหนุ่มกรรชัยเนี่ยได้ถามถึงที่มาของชื่อม้าอรนภาทำเอาฮาแตกกระจายเลยทีเดียวค่ะจะฮาแค่ไหนไปฟังกันเลยค่ะ
ผมมีเรื่องอยากจะถามหน่อยได้ไหมฮะ ต้องตอบนะฮะ จริงหรือไม่นะฮะคุณม้าอรนภาครับ จริงหรือไม่นะฮะ ครั้งหนึ่งคุณเคยผ่าตัดอวัยวะเพศของคุณนะฮะ อวัยวะเพศของคุณใหญ่มโหฬารจนคุณได้ชื่อว่าม้าจริงหรือไม่ฮะ ตอบนะฮะ แล้วจริงหรือไม่นะฮะตอนนี้น้องชายของคุณนะฮะที่คุณตัดออกไปเนี่ย วางอยู่ข้างซีอุยที่โรงพยาบาลศิริราชจริงหรือไม่ฮะ ตอบนะฮะ
สรุปแล้วเรื่องราวดราม่านี้จะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอฟังชัดๆเต็มๆจากปากคุณม้าอรนภาค่ะในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะคะ